ผมได้ดาวน์โหลดวิดีโออันหนึ่งของดร.เวนไดเออร์ขึ้นมานะครับ ก็เดี๋ยวจะเปิดให้เพื่อนๆดูว่า ดร.เวนไดเออร์ เป็นยังไงนะครับ ก็อันนี้วิดีโอชื่อว่า
I believe that every person has the can't find.
นี่เขา ดร.เวนไดเออร์เนี่ยเขาจะ แบบ
And that commander in the command center,
ไปบรรยาย
that hopelessness
จัดคอร์สอะไรเงี้ย อันนี้น่าจะเป็นเทป
is the part of us that we just don't pay enough attention to.
ผมว่าน่าจะ อาจจะ 20 ปีที่แล้ว ก็ได้นะครับ
And what I'd like to suggest here this evening
เพราะว่า resolution ไม่ค่อย
is that
ใหญ่เท่าไหร่นะครับ
once you start becoming aware of the power of thought,
คือการสอน
look around, just look around you, and everything that you see,
ของ ด ร. เวนไดเออร์เนี่ย ที่เท่าที่ผมดูเทปนี้เนี่ย
it all began with a thought.
เขาจะสอนลื่นและเป็นธรรมชาติมากนะครับ
We become what we think about.
แล้ว ก็ คือถ้าใครได้ภาษาอังกฤษเนี่ยเข้าไปฟังก็จะได้
And that is probably one of the most important principles in learning to manifest.
รับประโยชน์มาก นะครับ
Planted that right.
จะมีตอนหนึ่งที่ในเทป นี้พูดประมาณ
We'd often, at one time, I said that you've had, or
ชั่วโมงกว่า แล้ว
everyone,
เขาก็จะแนะน
you take this corpse and you consciousness that system for you,
ำลูกสาวของเขานะ ครับที่ เทปนี้ จะพูดถึงเรื่องการบรรลุ
or what they expect
ถึงความ
or what they tell you are your limitations, or what you
สำเร็จหรือ นะ
can do. Because if your thoughts are on what they
ชื่อเทปว่า อะไรนะ เทปจะมีชื่อ เดี๋ยวนะจำชื่อเทปไม่ได้ แต่ไม่เป็นไร
this to you of your own, somewhere,
เป็นเทปที่ผมฟังแล้วผมรู้สึกว่าได้รับพลังมาก
it isn't just my pride, my beautiful daughter, the message
ตอนนี้เขาจะพูดถึงเรื่องว่า เราจะเหมือนกับบรรลุถึง
reaching that higher level.
ตัวตนของเราที่สูงส่งได้อย่างไรนะครับ
So, ladies,
แล้วก็ จะมีตอนท้ายเทปเนี่ยเขาจบคอร์สโดยการให้ลูกสาวของเขาเนี่ยขึ้นมาร้องเพลง
my beautiful daughter, Sky, Sky Dyer.
Amazing Grace ให้ฟังซึ่ง เป็นครอบครัวที่ค่อนข้างที่จะน่ารักนะครับ แล้วก็ร้องเพลงพระคุณพระเจ้าได้ดีมากนะครับ ลองไปหาดูใน YouTube ดูนะครับ search คำว่า ดร. Wayne Dyer เนี่ย
Amazing grace, how sweet
ผมฟังครั้งแรกผมชอบมาก ก็เลยเอามาเปิดให้เพื่อนๆฟังนะครับ คืออันนี้เป็นเทปสัมมนาว่า วิธีการที่จะ ได้รับสิ่งที่เราปรารถนา ได้อย่างไรนะครับ ซึ่งฟังดูเหมือนจะเป็นเรื่องของอัตตา แต่ว่าพอฟังทั้งเทปเนี่ย จะเป็นเรื่องของการที่เราเชื่อมต่อเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้านะครับ แล้วก็ พระเจ้าทรงให้ passion กับเราในการดำเนินชีวิตว่าเราอ่ะ ในที่สุดถ้าเราเชื่อมต่อและเข้าถึงพระเจ้าเนี่ยเราจะรู้ว่า เราเกิดมาเพื่อทำอะไรอะไรประมาณนี้ในเทปนี้ผมฟังแล้วจับประเด็นได้ประมาณนี้ ซึ่งแบบ ลูกสาวของ ดร.เวนไดเออร์นี่ร้องเพลง Amazing Grace ได้เพราะมากๆนะครับ เขารู้ตัวตั้งแต่ตอนเด็กๆว่า เขาเกิดมาเพื่อจะเป็นนักร้องนะครับ ดร.เวนไดเออร์เนี่ยท่านบรรยายว่า know ก็คือ knowing knowing really knowing knowing ว่าฉันเกิดมาเพื่อที่จะร้องเพลง
That grace appeared the hour I first believed.
คนนี้เป็นคุณแม่ของเขาครับ แล้วผมชอบเทปนี้ตรงที่ว่าตอนที่ดร.เวนไดเออร์ดูลูกสาวเขาร้องเพลงอ่ะเขามองด้วย ความรักแล้วก็เราสัมผัสได้ถึง ความรักและความภาคภูมิใจที่เขามีต่อลูกสาวนะครับ แล้วก็ คือเทปสัมมนาเนี้ย ก็มีคนเข้าไปดู 200,000 กว่าวิวแล้วใน YouTube นะครับ
'Twas grace that
ชื่อเทปว่า How อะไรนะเดี๋ยวนะ
This far, and grace shall lead me home.
เพื่อนๆลองไป search ดูนะครับ มันชื่อ เทปว่า How to get what you really really want
How sweet the sound
นะ ช่วงท้ายของเทปเป็นช่วงที่ผมชอบมากที่สุด
a wretch like me. I once was lost, but I'm found.
How to get what you really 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 want.
Was now I see.
ก็ถือว่าเป็นปิดเทปนะครับ เพราะว่า แล้วก็หนังสือที่ดร.เวนไดเออร์มักจะ reference เนี่ย มักจะเป็นหนังสือ จะชื่อนี้นะครับ A Course of Miracle ซึ่งผมได้เข้าไปฟังใน YouTube แล้ว เป็น มีคนเอามาอ่านให้ฟังฟรีนะครับ แต่เป็นภาษาอังกฤษ เป็นหนังสือที่ทรงพลังมากอีกเล่มหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ต้องการเดินในทางด้าน spiritual
My wife.
ลึกลงในการดำเนินชีวิตของความเป็นมนุษย์ที่เชื่อมต่อกับองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ ขอแนะนำว่าถ้ามีใครมีโอกาสได้อ่านเนี่ยลองไปซื้ออ่านดูนะครับ มันเป็นหนังสือที่ practical ในทางปฏิบัติ มากว่าเราจะ ดำเนินชีวิตกับพระเจ้าให้เกิดผล
I once was lost, but now I'm found.
อย่างไร
The message of that song is the message of this Program. You'll get rid of the snares of your life. You'll let go of all of the things that keep you from reaching that exalted level of spiritual awareness.
ก็จำเป็นต้องเปิดให้ดู นะครับจริงๆไม่รู้ละเมิดลิขสิทธิ์หรือเปล่า
And you'll find yourself coming home.
แต่ว่า
When I say coming home, I mean
อยากให้เพื่อนๆดูอันนี้คือตัดส่วนหนึ่งแล้วผมชอบมากส่วนของเพลง
returning to your source. Not the ego, which believes you're separate from it,
Amazing Grace นะฮะ
but your sacred, highest self, which knows. God bless you, and thank you for watching.
นั่นน่าจะเป็นยุค 90 นะผมคิดว่า เป็นสัมมนาที่ดูจบแล้วรู้สึกได้พลังมาก
Thank you very much. Thank you.
โอเคเดี๋ยว ขอจบแค่นี้ก่อนเนาะ โอเคก็ขอจบ เทปนี้นะครับซึ่งค่อนข้างยาวก็ค่อนข้างจะเป็นชั่วโมงอยู่เหมือนกัน โอเคซึ่ง หนังสือเล่มนี้ค่อนข้างดีมากนะครับแล้วก็ มันเป็นหนังสือที่ตอนนี้คงจะหาซื้อไม่ง่ายแล้วแต่ว่า ถ้าเพื่อนๆสนใจเนี่ยลองติดต่อไปที่สำนักพิมพ์ต้นไม้นะครับแล้วลองไปเพจของ อาจารย์วันชัยประชาเรืองวิทย์ดูนะครับ รู้สึกเขาจะมีเพจแล้วก็หนังสือนะ ยังพอจะสั่งได้อยู่นะเมื่อสักปีหรือ2ปีก่อนเนี่ย ผมก็มีโอกาสสั่งไปให้เพื่อนนะครับ รู้สึกว่าถ้าสนใจจริงๆลอง search page นะครับชื่อว่า วันชัยประชาเรืองวิทย์นะฮะ ก็ คือหนังสือเล่มนี้มันเป็นหนังสือที่ค่อนข้างที่จะแบบลึกมาก อ่านรอบเดียวเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจ ต้องใช้เวลาตกผลึกแล้วก็อ่านซ้ำไปซ้ำมาแล้วก็ประสบการณ์ชีวิต แล้วก็ถ้าไม่เคยฟังคำเทศนาที่เป็นพระคุณแบบลึกๆเนี่ย เวลาท่านมาอ่านหนังสือเล่ม เวลาที่ท่านมาอ่านหนังสือเล่มนี้ท่านอาจจะแบบเข้าไม่ถึงได้ลึกเท่าไหร่ครับ ผมใช้เวลาเป็น10ปีเลยนะคืออ่านจบไปเป็น10กว่าปีแล้วกลับมาอีกทีนึงเข้าใจอะไรมากขึ้นเยอะขึ้นเยอะนะครับก็ขอพระเจ้าทรงอวยพรสำหรับทุกคนที่ฟังจนจบเทปนะครับสวัสดีครับเทปนี้ค่อนข้างยาวน่าจะร่วมชั่วโมงได้นะครับแต่คิดว่าทุกคนจะได้รับพระพรอย่างเต็มเปี่ยมจากพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์อย่างเต็มที่นะครับขอพระเจ้าทรงอวยพรครับสวัสดีครับ